โอเค test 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 ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผม Kaito Rose นะฮะวันนี้อยู่กับเกม จอมยุทธเทพมังกรนะครับผม วันนี้ผมจะมาโชว์ skill ตัวละครตัวนี้นะครับผม ตัวละคร กระบี่นะครับผม skill แบบว่า คล้ายๆคุ้นๆมากๆนะครับผม นะครับ ดูนะครับผม พุ่งพุ่ง skill warp กลับอื้อหือคุ้นๆไหมครับผม คุ้นๆไหมครับ เหมือน Murad ใน อาร์ วี แล้วผม ดูใหม่นะครับผม อันนี้ skill นี่ก็คุ้นๆแล้วครับผม พุ่งพุ่ง skill กลับมา <laughs> สุดยอดไปเลย มินโชว์หน่อย โอ้ยโอ้ยเลยเลย ยังชอบยังชอบ โอเคครับวันนี้คลิปสั้นๆ สั้นๆได้ใจความ นะครับผม บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า